ท่าน ท่านที่ใส่แว่นน่ะ
อะไรหรือ
ข้าถามอะไรท่านได้หรือเปล่าน่ะ
ถามมาสิ
ท่านอายุเท่าไหร่อ่ะ ข้าเกรงว่าท่านขุดอยู่ท่านจะร่วงน่ะสิ
เฮ้ย
อ้าวเวรแล้ว
ใจเย็นนะท่าน
ไปเดิน
<laughs>
อุ้ย อุ้ย ยิงแล้ว
โอ้ดูดีดูดีดูดี
ถ้าใส่ คู่กับในตัวนี้
พอมีราคาในใจไหมน่ะ
อันนี้ขาย
ขอขอไม่เกินสามหมื่นได้ไหม
อ่ะสามหมื่นอ่ะ
อืมสามหมื่นราคาดีโอเคทุกอย่างก็ประมาณสามหมื่น
ใช่
เอ่อเอานกมาหน่อยมีมีกระดาษไหมนะฉันไม่มีกระดาษเลย
มีมีมี
ขอกระดาษสักแผ่นดิเดี๋ยวฉันส่งนกไปให้นะ
เก้า เก้าเจ็ดเก้าสมทรงเขามีกระดาษอยู่สามแผ่น
เหมือนเคยนกไว้แล้วเลย
เคยเคยแล้วหรือยังอ่ะ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวนี้ <laughs> อันนี้ผมมาขาย อะไรนะ หนังสัตว์เล็กอยู่ โอเค หนังสัตว์อยู่ในเกวียนอ่ะ
โอเคเอาออกมาเลยนะ
อ๋อท่านบ๊อบ ใช่ไหมท่านชื่อท่านบ๊อบใช่ไหม
ใช่ใช่ โอ้ราคาลดแล้วแต่มันก็ไปลดที่นี่นี่หว่า ราคาเท่าเดิม
ที่นี่ราคานี้แล้วอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่นะราคามันไม่ลดเลย
แต่ที่วาเลนไทน์ได้ข่าวว่าลดแล้วนี่ เออที่นี่มี ฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันอยู่ในม้าหรือเปล่า มันมันมันน่าจะอยู่ในม้าอีกตัวหนึ่งอะ แต่มีมีแน่นอนมีแน่นอน อยู่ในคอกม้า
ได้เลยนะไม่คล่องมาใกล้ๆก่อนก็ได้นะเนี่ยตรง
ไปไหนกันเนี่ยไปไหนกันเนี่ย
ข้างๆที่รีดนม
ขายเออหนังสัตว์เล็กอะ
ขายหนังสัตว์เล็ก มีเยอะเหรอ
มีอยู่ไม่ไม่เยอะไม่เยอะยี่สิบกว่า
ขายเท่าไหร่อะ
เออร้อยห้าสิบ
อ๋อ อันชิ้นละร้อยห้าสิบเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ราคามันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยมันหายากมากนะท่านท่านดิน
อืม เดี๋ยวนี้หายากแล้วใช่ไหม
ยากมากอะ
อ๋อ แล้วคนข้างหลังใครเนี่ย
เออท่าน
ข้ามาซื้อหนังสัตว์เขาน่ะ
อ๋อชื่ออะไรหรือ
บ๊อบจิมโลน่ะ
บ๊อบจิมโลแก๊งไหนนะ
เดอะบาวน่ะท่านเหรอชื่ออะไรหรือ
เดอะบาวเหรอโอ้ มีหัวสัตว์แล้วเหรอ
ใช่นะ
เอามาจากไหนนะ
แลกตั๋วมา
โอ้แลกตั๋วมาซะด้วย แม่อยากได้จริงๆเลย
เข้าไปแล้วท่านดิน
เอาเลยเอาเลย
โอเคเดี๋ยวข้าหาก่อนนะอยู่ไหน
โอ้มีม้าป่วยด้วยล่ะ
มาตัวแรกของข้าไม่ไม่อยากไม่อยากจะ ขายมันหรือว่าทำอะไรมันอะ
อยากได้เป็นบ้าเลยมันอยากเท่เลยล่ะ
ใช่ตัวแรกของข้า <laughs> ม้าป่วย <laughs> ไม่ได้สิ ข้ามีอยู่ยี่สิบเจ็ดอะ
โอเคนะ สี่พันห้าสิบ โอเคนะขึ้นมาข้ามมาเลยนะเดี๋ยวข้าพาไปบ้านนะ
ได้เลย
เสียงมันใครมาฝึกม้าเลย โอ้ใช่ด้วยแหละ
นั่นไง อยากได้แว่นอยากได้แว่นอยากได้แว่นทอง หรือไม่ก็แว่นสวยๆสัก หนึ่งอันนะแว่นอะ ต้องการจริงๆอยากได้มากๆสายตาเริ่มพร่ามัวต้องการแว่นอะ
เมื่อวานได้ไปเล่น airdrop หรือเปล่าล่ะ
ไม่ไม่เคยเล่นเลยอะ ข้าไม่เคยเล่นอะ
ข้าก็อยากไปเล่นนะแต่มันไม่มีของอ่ะ
มันเล่นยังไงข้ายังไม่รู้เลย
ก็เข้าไปยิงยิงยิงแล้วก็ยึด เหมือนเมืองส้มมาเนี่ย
<laughs> เหมือน
สนุกดีนะ
เหมือนเมืองส้มนี่คือไฟเอ็ม
แต่ข้าไม่เคยเหมือนกันอะ
นี่บ้านส่วนตัวท่านหรือว่าบ้านแก๊งอะ
ใช่แล้ว
เอานี่บ้านส่วนตัวท่านเลยใช่ไหม
บ้านแก๊งนะ
อ๋อ
สี่พันห้าสิบ โอเค
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ในม้า ขอบคุณท่านมากนะ
โอเคนะ เดี๋ยวข้าเก็บของแป๊บ โอเคอะไปขุดต่อไหมน่ะ
ได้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 
ขอติดม้าไปหน่อยนะเดี๋ยวฉันจะหมึกหน่อยนะ
ได้เลย ถึงแล้วท่าน
โอเคนะ
โอเค อุ้ย เอ๊ะ ใช่ท่านดินหรือเปล่าเนี่ย
ใครใครดิน
อ๋อท่านดอน ตัวดีอะ
ชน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 
<laughs> ฮะเขาบอกโจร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 ปะเมื่อกี้
ชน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 
อ๋อ ชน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  <laughs> นึกว่าโจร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 อะ
สวัสดีท่าน
โอ้
โอ้ ว่าดีอะว่าไงล่ะ
ท่านชื่ออะไรอ่ะ
โอ้
ท่านพูดดีๆก่อนได้ไหมอะ
โอเคท่าน
ท่านไม่น้องว่าสมทรงอะ
สมซอง
สมทรง
ใช่
โว้
ยังไงเหรอ
และก็ไม่ได้มาแบบจริงๆด้วย
ข้าชื่อสมทรงจริงๆอะ
อะไร
ไม่เชื่อเหรอ
ชื่อชื่อท่านเหมือนคนเอเชียเลยนะ
ใช่ คนสยามอะ
อ๋อท่านเป็นคนสยามเลย
ใช่
ไอ้ที่ผ้าอยู่ตรงคอท่านนั่นคืออะไรอ่ะ
อืม
มันเป็นผ้าอะไรอะ
เออ ผ้าเช็ดเท้าอ่ะข้าเอามา เอามาคลุมไหล่อ่ะ
โอ้ ข้าว่ามันไม่น่าใช่นะ
ท่านชายใส่แว่น อ้าว
ว่าไง ว่าไงหรือ
ข้าอยากจะหาตัวแว่นอ่ะท่านหาได้หรือเปล่า หาหาให้ได้หรือเปล่า
ไม่มีคนขายเลย
โอ้ย
แกจะไปทำอะไรตาแกไม่ดีหรือไง
ใช่สายตาข้าเริ่มผ้ามัว
<laughs>
มองหมูเป็นหมามองหมาเป็นหมูแล้วอ่ะท่าน
อืม
ใช่
เอออยากได้อะไรนะไอ้ไอ้ที่ไว้ตีบวกอะ ไม่เห็นได้เลย
ฮะ
ใครได้บ้างเนี่ย มีคนได้
ข้า
คริสตัลเหรอ
เออใช่ใช่คิดตันนะ ขายไหมขายไหม
ข้าขายไปแล้วถูกๆอ่ะ
โถเอ้ย
เดี๋ยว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 ท่านมีข้าเก็บไว้ให้ ท่านจะเอาใช่ไหม
เอาเอา
ได้ได้ได้ ว่าแต่คนที่ถามชื่อข้าอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ท่านหมายถึงใครเนี่ย
คนไหนแล้วที่ถามชื่อข้า
อ๋อข้าเองท่าน
ท่านชื่ออะไรอ่ะ
ข้าชื่อสตุตการ์ดน่ะ
ฮะ
สตุตการ์ด
สตุตการ์ด
ใช่
อืม
โกหกหรือเปล่า
ถ้าถ้าแบบคนโกหกอ่ะมัน <laughs> มันจะต้องโดนอะไรสักอย่างนะ
ใช่
โดนอะไรหรือท่าน
สตุตการ์ดมีด้วยเหรอชื่อเนี้ยไม่เคยได้ยินสักที
นี่ไงท่านได้ยินแล้ว
นามสกุลอะไรอ่ะ
เออ
เดี๋ยวไปค้นทะทะ
ฟอริงนะท่าน
เดี๋ยวไปค้นทะเบียนราษฎร์ก่อนนะถ้าไม่เจอนะ
ถ้าไม่เจอนะ
คนบ้าอะไรชื่อสตุตการ์ด
คนบ้าอย่างข้า
โอ้
ท่านท่านที่ใส่แว่นอ่ะ
อะไรหรือ
เขาถามอะไรท่านได้หรือเปล่านะ
ถามมาสิ
ท่านอายุเท่าไหร่อ่ะ
เอาฉันแก่แล้ว
ท่านแก่ขนาดนี้ท่านยังมาทำอะไรอย่างนี้อยู่เหรอ
ฉันออกกำลังกายเนี่ยกายภาพอยู่เนี่ย
อืม
ใช่
แต่กล้ามท่านเป็นมัดๆเลยนะ
ข้าเกรงว่าท่านขุดอยู่ท่านจะร่วงอะสิ
เฮ้ย
อ้าวเวรแล้วล่วงนี่ล่วงจากอะไรหรือ
สะดุดล้มหินหรือเปล่านะ
ดีๆนะดีๆนะดีๆนะ
ฮะล่วงจากอะไรหรือให้พูดอีกทีหรือ
ถ้าขอดีก่อนอะถ้าถ้าถ้าแบบอะไรแบบออกมาไม่ดีอะ
สะดุดล้มนะท่าน
<laughs> ออกนอกเหมือนได้เจอกัน
ข้าขอลาไว้ก่อนเลยอะ
<laughs>
แบบลาลับลาไปอยู่แห่งใดเนาะไม่ใช่แล้ว
อืม
เด็กวัยรุ่นนะนะเขาน่าจะเปรี้ยวอยู่อ่ะ
<laughs>
ฉันแก่แล้วนะ
เปรี้ยวกว่าข้าก็กินตัวท่านน่ะ
โอ้ย
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามานะ
ไปไหนอ่ะ
ข้าไม่เห็นอะไรอะข้าปิดตาอยู่อ่ะ
อยู่ด้วยกันก่อนสิโอ้ยแน่นเป็นบ้าเลยเออไปไหนแล้ววะคนที่พูดเมื่อกี้อะ
อ๋อเขาออกไปเมื่อกี้นะท่าน
อยู่ไหนนะ
เอ้ย
เขาเขาเลิกไปแล้วนะท่าน
ไหนพ่อหนุ่ม
เขาเลิกไปแล้วนะท่าน
มาคุยข้างกับฉันข้างนอกหน่อยสิข้างในมันเบียดอะ
เขามีธุระไปสิ
ไหนพ่อหนุ่ม
โอ้โห
กูว่าโดน
เอ๊ะไหนพูดอะไรอะเมื่อกี้ออกมาคุยข้างกับฉันข้างนอกหน่อยสิ
ไปแล้วกูตัวยอแล้วด้วยดิ
ใจเย็น
ฉันนับหนึ่ง
แบบ
นะท่าน
ฉันนับหนึ่งถึงสามอ่ะหนึ่ง
ท่านจำผิดคนหรือเปล่านะท่าน
สองฉันสองแล้วนะ
ท่านท่านท่าน
เอาดีๆเอาดีๆ
ใจเย็น
กูกู
ไปเดินไปเดินไปข้างนอกเดี๋ยวสิตัวเล็กแต่เอี้ยมด้วย
หรือซีตัวเล็ก
<laughs> ท่านแปลกๆนะเนี่ย
ฉันนับสองแล้วนะ
โอเคท่าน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 จะทำอะไรข้าหรือเปล่าเนี่ย
ใจเย็นนะท่าน
ไปเดิน
<laughs> เอาแล้ว
<laughs> เกิดอะไรขึ้นนะท่าน
ไม่เขาเขาหัวหัวแล้วอ่ะ
แกล้งหรือ
ไม่ไม่แกล้งแหละ
อ๋อ
ใช่อยู่ที่นี่ต้องพูดอะไรระวังหน่อยอะ
คนเมื่อกี้เขาเขาชื่ออะไร
อ๋อ
คนไหนล่ะ
ที่ที่ที่บอกที่เรียกให้ออกไปอะ
อ๋อข้าไม่สามารถบอกได้
อืม
อ๋อ
ดูเขาน่าจะมีอิทธิพลนะ
แต่เขาข้าคุ้นๆเขานะแต่ข้าจำชื่อเขาไม่ได้ อุ้ย
ก็
อุ้ยยิงแล้ว
เดี๋ยวข้าออกไปดูก่อนอะ เรียบร้อย
โอ้
ไอ้เหี้ยเรียบร้อยเลย ขุดต่อเถอะ เป็นไงบ้างอะท่าน
เขาน่าจะสะดุดล้มไปแล้วอ่ะ
เอา เป็นไงอะออกไปแป๊บเดียวสะดุดล้มซะแล้วเหรอ
อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ช่วยไม่ได้อะนะ พวกนายไม่เห็นอะไรใช่ไหม
อ๋อข้าเห็นน่ะ
เห็นอะไรหรือ
<laughs> หยอกเล่นท่านข้าได้ยินเสียงแหละ
เห็นเขาสะดุดล้มหรือเปล่าอะ แก
เสีเสียงเสียงมันช่างดังเหลือเกินนะตะกี้
หูเพี้ยนหรือเปล่า
อ๋อเขาน่าจะสะดุดล้มอ่ะนะ
อ๋อ
ถ้ามีใครมาถามก็บอกว่าสะดุดล้มอ่ะนะ โอเคหรือเปล่า
โอเคนะท่าน
แกเป็นสหายกันหรือเปล่า
อะไรนะท่าน
แกเป็นสหายกันใช่ไหม
ใช่แล้วท่าน
อ๋อ ใช่ใช่ต้องระวังหน่อยอะ
อืมเขาเป็นอะไรหรือสรุปเขาโดนยิงใช่ไหม
ก็ตามที่เขาว่านั่นแหละ
สามหมื่นห้านะท่าน
ได้ได้ สามหมื่นห้าแล้ว
ใช่
ลด
อืม
ลดได้หรือเปล่า
เออเดี๋ยวถามก่อนน่ะโหสามหมื่นห้าก็ถูกแล้วนะท่านมันเกลือมากเลยน่ะ
ได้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 โอเคค่ารับอะ
อ่ารอบสี่ทุ่มได้ไหมน่ะ
เอ่อ ข้าขอตรวจค้นพวกท่านหน่อยได้ไหม
ยังไงเหรอ
ข้าขออนุญาตตรวจค้นพวกท่านหน่อย
ได้เลยน่ะ
ได้เลยได้เลย
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ
ได้เลย แล้ว sheriff มันไม่มีแบบวิธีแบบอื่นแล้วเลยววิธีการค้นตัวแบบไม่ต้องมัดมืออะ
อ๋อ มีแค่แบบนี้แบบเดียวนะท่าน
ไม่ตายสิ
ว่าไม่ไวผิดปกติ
ลองเสนอคนอื่นดูอะเอ้ยไม่ใช่ลองเสนอหัวหน้าดูอะ
นี่เลยหัวหน้าอยู่ข้างๆข้าเนี่ย
เหรอ
ท่าน
ท่าน
ท่านไป
ว่ายังไงท่าน
มันมีวิธีแบบอื่นไหมวิธีแบบ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะ
แบบค้นประชาชนทั่วไปแบบไม่ต้องมัดมือนอนอะ
ได้เลย
ไม่มีเลยท่าน
อืมใช่
เราไป
<laughs> บางทีมันดูรุนแรงเกินไปอะ
วาเลนไทน์ได้หรือเปล่า
อืมใช่ใช่เข้าใจอยู่แหละฉันก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
อ่า โอเคโอเคอะไรนะ
ไปเอาของที่วาเลนไทน์กับข้าไหมน่ะ
ได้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 เอามาค่าอยู่ไหนแล้ว
ไปมาท่านนะไปมาท่านนะ
โอเคโอเค
ท่านอยู่กลุ่มไหนเนี่ย
เออข้าอยู่กลุ่มเอ่อดีโอเดอร์เพิ่งเข้าน่ะ
อ๋อ มีโอนเนอร์อยู่กับเอ่อท่านไบอันใช่ไหม
ใช่ใช่
รู้จักเอ่อเจ้าเลหรือเปล่า
เร
ใช่
รู้จักรู้จักอะทำไมเหรอ
น้องข้าเองน่ะ
อ้าวเหรองั้นแสดงว่าลดได้อะสิ
ให้ตายสิข้าบอกท่านไม่ใช่ให้ท่านต่อ
<laughs> เอาก็น้องท่านอยู่แก๊งเดียวกับข้า
อ๋อข้าไม่รู้จักมันแล้วแล้วมันคือใครไอเลเนี่ย
อ๋อ <laughs> ให้ได้สิ
ให้ตายสิ
โอ้
เขาไม่รู้จักมันแล้วน่ะ
โอ้ยสักพันก็ยังดีอ่ะ
อ่าก็ได้
ได้เลยโอเค
สามหมื่นสี่ก็ได้
โอเคโอเคขอบคุณมาก
นิดนิดหน่อยหน่อยๆก็เอา
ใช่ข้าขี้เกียจมากอ่ะ
เขาไม่น่าเลยเขาไม่น่าเลย
ไม่น่ารู้จักเลย
<laughs>
เป็นไงล่ะ
เจ้าเลน่ะมันยืมหมวกข้าไปใส่น่ะมันหายต่อมไปเลยน่ะ
อืมใช่ใช่ข้าเห็นอยู่หมวกใบสีขาวใช่ไหม
ใช่แล้วน่ะนู่นไงนู่นไงให้ตายสิท่านมีกระเป๋าอะไรเนี่ย
สนใจบัตรลดน้ำหนักหรือเปล่า
มันลดน้ำ
ให้
ท่าน
หนัก
ค่า
ท่านใช่ไหมที่จะเอาเครื่องประดับ
ใช่ใช่ใช่
ท่านให้ค่าใช่ไหมเป็นของขวัญที่ขายของให้ท่านได้น่ะ
<laughs>
อย่าขุดเลือดทุนเนื้อกันตอนนี้อาบเลือดอยู่
อาบเลือดอยู่
ขอบคุณท่านนะเร็วสิ
อะไรฝากไม่ทันก็ไปเก็บบ้านก็ได้
ถ้าคุยคุยที่แรกสามหมื่นห้าใช่ไหมคะถ้าลดให้เขาน่ะ
อืม
สามหมื่นสี่น่ะ
<laughs>
ได้
เขาไม่น่ารู้จักไอเลเลยนะท่านพี่เป็นเพราะข้าเองนะเขาบอกเขาว่าข้ารู้จักไอเลน่ะ
เออข้าต้องให้ใครอ่ะ
ให้ท่านพี่เลย
ให้ค่าให้ค่า รู้จักจนเริ่มจะไม่รู้จักแล้วมันหายหน้าหายตาไปเลย
เราไปเก็บตังค์ที่เอเลอีกอีกพันหนึ่งดีไหม
เออขอบคุณนะ
ขอบ ขอบคุณมากท่าน
เออท่าน ท่านมีตั๋วแว่นหรือเปล่า
ไม่มีเลยท่าน
ถ้ามี
มันเกลือมากเลยขี้เกลือมากเลยตอนนี้
โอ้ยถ้ามีข้าข้าสนใจอยู่อะแว่นอะ
โอ้ไม่เมื่อกี้ข้าก็เปิดไปนะเขาไม่ได้อะไร
ได้เลยถ้าข้ามีไว้เดี๋ยวข้าฝากน้องไปบอก
โอเคโอเค
ขอบคุณมากท่าน
ฝากฝากท่านเดย์ก็ได้
เจอกันท่าน
ได้ได้ได้
ได้เลยน่ะ
โอเค ขอบคุณมาก อืม อยู่ดีๆก็โผล่มาเนอะวันนี้ โอเคแล้วเจอกัน